สิ่งที่ทำให้ผู้ชายไม่กล้าทิ้งผู้หญิงอาจแตกต่างกันไปตามแต่ละคู่และสถานการณ์แต่โดยทั่วไปแล้วสิ่งที่มีพลังดึงดูดและผูกมัดใจผู้ชายมากที่สุด ได้แก่ 1. ความเข้าใจและ support กันผู้หญิงที่เข้าใจรับฟังและสนับสนุนผู้ชายในทุกช่วงชีวิตจะเป็นคนที่เขารู้สึกขาดไม่ได้ ตัวอย่าง แฟนของคุณเป็นคนที่มีความฝันอยากทำธุรกิจส่วนตัว แต่ในช่วงแรกเขาประสบปัญหาทั้งด้านการเงินและความกดดันจากครอบครัวคุณไม่ซ้ำเติมหรือทิ้งเขาไปแต่กลับอยู่ข้างๆคอยให้กำลังใจช่วยคิดไอเดียและเป็นแรงผลักดันให้เขาสู้ต่อไปเมื่อเวลาผ่านไปเขาประสบความสำเร็จเขาจะมองว่าคุณคือคนที่เข้าใจเขาที่สุดและไม่มีวันอยากเสียคุณไป 2. ความเป็นตัวของตัวเองผู้หญิงที่มีเสน่ห์และมั่นใจในตัวเองมีคุณค่าในตัวเองไม่ยึดติดหรือวิ่งไล่ตามผู้ชายจนเกินไปจะทำให้เขายิ่งหลงไหล ตัวอย่างคุณเป็นผู้หญิงที่มีชีวิตของตัวเองมีความฝันเป้าหมายและไม่ได้เอาทุกอย่างไปผูกกับแฟนเช่นคุณมีงานอดิเรกที่ชอบมีเพื่อนที่ไปเที่ยวด้วยกันได้และไม่ต้องการให้เขามาเติมเต็มชีวิตทั้งหมดสิ่งนี้จะทำให้เขารู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์และเขาจะกลัวว่าถ้าทิ้งคุณไปเขาอาจจะไม่ได้เจอใครที่มีความมั่นใจและมีเสน่ห์แบบคุณอีก 3. ความผูกพันทางใจหากผู้หญิงสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งทางอารมณ์ให้ความสบายใจและเป็นที่พึ่งพาทางจิตใจได้ผู้ชายจะไม่กล้าตัดขาดง่าย ฮ่าฮ่า ตัวอย่างคุณกับแฟนเคยผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากมาด้วยกันเช่นช่วงที่เขาสูญเสียคนสำคัญในชีวิตและคุณอยู่เคียงข้างเขาไม่ทิ้งไปไหนคอยปลอบใจทำให้เขารู้สึกว่าคุณเป็นที่พึ่งทางใจของเขาความผูกพันแบบนี้ลึกซึ้งกว่าความรักทั่วไปและทำให้เขาไม่อยากสูญเสียคุณไป 4. เสน่ห์และแรงดึงดูดเฉพาะตัวไม่ว่าจะเป็นความสวยทัศนคติหรือพลังงานที่มีเอกลักษณ์หากผู้หญิงมีเสน่ห์ในแบบที่เขาหาไม่ได้จากใครอื่นเขาจะไม่อยากเสียเธอไป ตัวอย่างคุณอาจจะมีเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใครเช่นคุณเป็นคนอารมณ์ดีขี้เล่นมีพลังบวกที่ทำให้ทุกคนรอบตัวรู้สึกดีหรือคุณอาจจะมีเสน่ห์บางอย่างที่ทำให้เขาหลงไหลจนถอนตัวไม่ขึ้นหากผู้ชายรู้สึกว่าไม่มีใครแทนคุณได้เขาก็จะไม่กล้าทิ้งคุณ 5. ความเป็นคู่ชีวิตที่แท้จริงผู้หญิงที่อยู่เคียงข้างในทุกช่วงชีวิตไม่ทิ้งกันในวันที่แย่และเป็นคนที่สามารถสร้างอนาคตร่วมกันได้ผู้ชายมักจะคิดทบทวนให้หนักก่อนจะปล่อยมือ ตัวอย่าง คุณเป็นคนที่วางแผนอนาคตไปพร้อมกับเขาดูแลเขาทั้งในเรื่องเล็กและเรื่องใหญ่ เช่นถ้าเขาป่วยคุณดูแลเขาเหมือนเป็นครอบครัวหรือคุณช่วยกันสร้างเป้าหมายชีวิตร่วมกันเช่นวางแผนซื้อบ้านแต่งงานมีครอบครัวสิ่งนี้ทำให้เขามองว่าคุณคือ คนที่ใช่ และจะไม่ยอมเสียคุณไปง่าย ฮ่าฮ่า สุดท้ายแล้วความรักที่แท้จริงต้องมีทั้งความเข้าใจการดูแลกันและการเติบโตไปด้วยกันถ้าผู้หญิงสามารถเป็นบ้านทางใจให้กับผู้ชายได้โอกาสที่เขาจะจากไปก็มีน้อยมาก และไม่ใช่แค่ผู้ชายที่ต้องกลัวเสียผู้หญิงไปแต่ความรักที่ดีต้องเป็นความสัมพันธ์ที่ทั้งสองฝ่ายให้คุณค่ากันและกัน ถ้าคุณมีครบทุกข้อที่พูดมาแล้วแต่ผู้ชายยังเลือกทิ้งคุณไปนั่นอาจหมายความว่าปัญหาไม่ได้อยู่ที่คุณแต่อยู่ที่ตัวเขาและสิ่งที่เขาต้องการจากความสัมพันธ์นี้อาจแตกต่างจากสิ่งที่คุณให้ ลองพิจารณาดูว่าเหตุผลอาจมาจากอะไร 1. เขาอาจยังไม่พร้อมสำหรับความสัมพันธ์จริงจัง บางครั้งไม่ว่าคุณจะดีแค่ไหนถ้าผู้ชายยังไม่พร้อมจะมีความสัมพันธ์ที่มั่นคงเขาก็อาจเลือกเดินจากไปเพราะเขาอาจยังอยากใช้ชีวิตอิสระหรือยังต้องการค้นหาตัวเอง ตัวอย่าง คุณเป็นคนที่เข้าใจ support และวางแผนอนาคตร่วมกับเขาแต่เขาอาจยังรู้สึกว่าอยากใช้ชีวิตคนเดียวหรือยังไม่อยากมีความรับผิดชอบในความสัมพันธ์นี้ 2. เขาอาจไม่เห็นคุณค่าของคุณ ความจริงที่เจ็บปวดคือไม่ใช่ทุกคนที่จะเห็นคุณค่าของสิ่งดีๆที่เขามีอยู่ถ้าผู้ชายคนนั้นมองข้ามคุณค่าในตัวคุณและคิดว่าเขาจะหาใครก็ได้ที่เหมือนคุณแสดงว่าเขาไม่ใช่คนที่คู่ควรกับคุณ ตัวอย่าง คุณทำทุกอย่างให้เขาแต่เขากลับมองว่ามันเป็นเรื่องปกติไม่เห็นว่าเป็นสิ่งพิเศษและคิดว่าเขาสามารถหาแบบนี้จากคนอื่นได้ 3. เขาอาจมีคนอื่น ถึงแม้คุณจะเป็นคนที่ดีแค่ไหนแต่ถ้าเขาไปสนใจคนอื่นหรือมีความสัมพันธ์ซ้อนเขาก็อาจเลือกเดินออกจากคุณเพื่อไปหาสิ่งใหม่ที่เขาคิดว่าดีกว่าแม้ในความเป็นจริงอาจไม่ใช่ ตัวอย่าง คุณเป็นคนที่ดีที่สุดสำหรับเขาแต่เขาเผลอไปตกหลุมรักคนอื่นหรือต้องการความตื่นเต้นจากความสัมพันธ์ใหม่ ฮ่าฮ่า 4. เขาอาจไม่ได้รักคุณจริง ฮ่าฮ่า บางครั้งคนเราอาจอยู่ด้วยกันเพราะความผูกพันความเหงาหรือความเคยชินแต่ไม่ได้มีความรักที่แท้จริงและเมื่อเวลาผ่านไปเขาอาจรู้สึกว่าคุณไม่ใช่คนที่เขาต้องการจริง ฮ่าฮ่า ตัวอย่าง เขาอาจเคยรักคุณแต่เมื่อเวลาผ่านไปความรู้สึกนั้นลดลงและเขาตัดสินใจจากไป 5. คุณอาจจะดีเกินไปสำหรับเขา ฟังดูแปลกแต่บางครั้งคนที่ไม่ได้มีวุฒิภาวะทางอารมณ์มากพออาจรู้สึกว่าตัวเองไม่คู่ควรกับคนที่ดีเกินไปและเลือกเดินออกไปเอง ตัวอย่าง คุณรักและดูแลเขาดีมากแต่เขากลับรู้สึกว่าเขายังเป็นเด็กไม่สามารถตอบแทนความรักของคุณได้หรืออาจรู้สึกกดดันที่ต้องเป็นคนดีขึ้นเพื่อคุณ แล้วควรทำยังไง 1. อย่าคิดว่าเป็นความผิดของตัวเอง ถ้าคุณทำดีที่สุดแล้ว แต่เขายังเลือกเดินจากไปแสดงว่าเขาไม่ใช่คนที่คู่ควรกับคุณ 2. อย่าวิ่งตามคนที่ไม่เห็นคุณค่า ถ้าเขาเลือกไปแล้วจงปล่อยให้เขาไปคนที่เห็นค่าคุณจริงๆ จะไม่มีวันทิ้งคุณไปง่าย ฮ่าฮ่า 3. กลับมาโฟกัสที่ตัวเอง ใช้เวลารักตัวเองพัฒนาตัวเองและเปิดโอกาสให้คนที่ดีกว่าเข้ามาในชีวิต 4. เชื่อว่าคนที่ใช่จะเข้ามาในเวลาที่เหมาะสม คนที่เห็นค่าคุณจริงๆ จะอยู่กับคุณโดยไม่ต้องพยายามเหนื่อยเกินไป สุดท้ายแล้วคนที่จากไปคือคนที่ไม่คู่ควรกับคุณและคนที่ใช่จะไม่มีวันทิ้งคุณไปง่าย ฮ่าฮ่า ขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ